คือ 12 ปีเกิดของเราเป็นปีอะไรแล้วเลือกวันให้มันสอดคล้องคนเกิดปีหนูต้องเลือกวันหนูวันวัววันลิงวันมังกรถ้าคุณได้4วันนี้ความสำเร็จครึ่งหนึ่งแล้ว สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการครับ รู้ฟ้ารู้ดินชีวิตคุณกำหนดได้ถ้าคุณอยากจะให้ล่วงรู้มากคุณต้องล่วงรู้ระยะเวลาหรือฤกษ์ยามที่จะทำฤกษ์ยามที่จะทำนั้นมันสัมพันธ์กับชะตาของเรา ฉะนั้นเราต้องเลือกวันที่ดี คุณควรมีปฏิทินหรือมีไดอารี่ ไว้สำหรับส่วนตัวหรือท่านที่ดูปฏิทินจีนท่านต้องรู้ว่าใน12นักษัตร คือ12ปีเกิดของเราเป็นปีอะไร แล้วเลือกวันให้มันสอดคล้องคนเกิดปีหนูต้องเลือกวันหนู วันวัว วันลิง วันมังกรถ้าคุณได้4วันนี้ความสำเร็จครึ่งหนึ่งแล้ว นั่นหนูฉะนั้นถ้าคนเกิดปีวัวล่ะคนเกิดปีวัวต้องเลือกวันหนูวันไก่วันงูเล็ก นะ แล้วความสำเร็จคุณก็จะมา คนเกิดปีเสือ คุณต้องเลือกวันม้า วันเสือ วันหมาและวันหมู ความสำเร็จมาถึงแน่นอนนะ คนเกิดปีกระต่ายกระต่ายต้องเลือกวันกระต่าย วันแพะ วันหมูและวันหมาดูตามปฏิทินจีน แล้วคนปีมังกรล่ะครับคนปีมังกรเลือกมังกรวันมังกร วันลิง วันหนูและวันไก่ นั้นสอดคล้องกันวันไม่ปะทะวันร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันคนเกิดปีงูล่ะคนเกิดปีงูเลือกวันงู เลือกวันลิง เลือกวันไก่และเลือกวันงู งูเล็กนะประสบความสำเร็จแน่นอน เราต่อครับ คนเกิดปีม้า เลือกวันม้าเลือกวันเสือเลือกวันหมาและเลือกวันแพะถ้าจีบสาวเนี่ยเลือกเลยเลือกวันแพะดีที่สุด คนเกิดปีแพะล่ะก็ต้องเลือกวันม้าที่ครับ แล้ววันกระต่าย วันหมู นี่ ดีที่สุดแล้วเลือกวันแพะเองด้วยนะครับจะได้ดีมากยิ่งขึ้น ไปต่อครับคนเกิดปีลิง เลือกวันลิงเลือกวันงูเจอคู่เหมาะสม เลือกวันหนูเลือกวันมังกร อันนี้ทำอะไรก็จะราบรื่นเอาปีเราเป็นตัวตั้งคนเกิดปีไก่เลือกวันมังกรเลือกวันไก่ความรักสมหวัง เลือกวันงูเล็กและเลือกวันวัว ร่วมหุ้นกับพรรคพวกเพื่อนฝูงราบรื่นสำเร็จแน่นอน นะมาคนเกิดปีหมาเลือกวันหมา ติดต่อพบปะใครก็ราบรื่น เลือกวันม้าผู้ใหญ่ช่วยเหลือเลือกวันเสือค้าขายมีหน้าที่การงานดี ถ้าความรักก็เลือกวันกระต่าย สุดท้ายคนเกิดปีหมู เลือกวันหมูเองทำอะไรจะได้หมูหมู เลือกวันเสือความรักต่างแดนจะมาถึงตัว แต่เลือกวันแพะ หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรือง เลือกวันกระต่ายติดต่อพบปะเจรจาจะราบรื่นนี่คือการเลือกฤกษ์ที่ดี เจาะลึกไปหน่อยสำหรับคุณต้องมาเรียนรู้เพราะคนจีนเวลาเขาจะเลือกวันเขาพกแหล่ยิกติดตัวคุณไม่เป็นไรครับคุณก็ดูตามปฏิทินวันอะไรเลือกไปแล้วคุณจะเฮงเฮงเฮงเสริมดวงชะตาล่วงรู้อนาคตกับผมวางแผนให้ดีวางแผนให้ถูกแต่ละปีทวยเทพเทวดาที่จะมาเสริมให้เรามีบารมี จะติดขัดอะไรก็ตามถ้าใครได้ติดของพวกนี้ไปทุกอย่างจะราบรื่นในภาพรวมก่อนนะครับในภาพรวมปีนี้เป็นปี งูกับหมูไม่ถูกกัน คนที่จะไปแก้ไขปัญหาได้คือคนเกิดปีลิง ฉะนั้นเราจะเห็นในภาพรวมคนแก่สมัยโบราณปีนี้ทวยเทพเทวดาเทพเจ้าเฮ่งเจียจะมีอิทธิฤทธิ์ที่ออกมาช่วยได้ทุกปีเกิดทุกคน แต่เรามาลึกเข้าไปอีกให้มันรู้ว่าแต่ละปีนั้นดาวเทพองค์ไหนจะมาช่วยเหลือคนเกิดปีหนูควรพกองค์บุ่งเชียงหรือเทพเทวดาที่เป็นชื่อว่าขงเบ้งนะครับ คนเกิดปีวัว ตัวเหล่าเอี้ยจะมาช่วยเหลือได้ นะ คนเกิดปีเสือ เทพเจ้ากวนอู ที่ขี่ม้าไปไหนมาไหนต้องตรวจรถราการเดินทางให้ดี คนเกิดปีกระต่าย ใช้เทพชัยสิงเอียเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ให้ดูแลกระเป๋าสตังค์เป็นอย่างดี คนเกิดปีมังกรไหว้เทพเจ้าหมอยาหมออูโต นี่เทพเจ้าหมอยานะครับ ดูแลตู้ยาทำบุญกับโรงพยาบาลจะดีมากคนเกิดปีงูทับไทสวยไหว้องค์ไทสวยพกเหรียญไทสวยติดตัวไป คนเกิดปีม้า ไหว้ทีกงเสามังกรติดตัวทุกอย่างราบรื่นคนเกิดปีแพะ นะ ไหว้เทพเจ้ากวนอิม เจ้าแม่กวนอิมจะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ตลอด เวลาคนเกิดปีลิงชุกยิบเพ่งอังไหว้เทพเจ้าแม่ตุ้ยบวยเต็งเหนียงเจ้าแม่ทับทิม คนเกิดปีไก่หน้าที่การงานกำลังรุ่ง พุ่งไปโดยเทพเจ้าฮกลกซิ่วเนี่ยคนเกิดปีหมา เจ้าที่ภายในบ้านดูแลเอาใจใส่ให้ดีไหว้องค์แปะกงติจูเอียจะเจริญรุ่งเรือง คนเกิดปีหมูถูกชงไหว้เทพเจ้าไทสวยเอียปัดเคราะห์ทั้ง12ครั้งในศาลเจ้าต่างๆแล้วชีวิตจะปลอดภัยนี่คือ12ปีที่ควรพกไว้ ขอให้มีความสุขเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ